พามาดูวันนี้ อุ้ยลมแรง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง วันนี้หัดทำข้าวเหนียวเวฟด้วยไมโครเวฟ ถามพี่ท่านหนึ่งมา พี่สาวใจดีท่านหนึ่งว่า เรากำลังจะทำหมูกรอบอะนะ แล้วเราบอกว่าเราลืมแช่ข้าวเหนียว นุ่มมาก นิ่มมากจ้า ไม่ตอนนั้นเล็บไม่สวย เดี๋ยวดูนะจ๊ะ เห็นไหมเสียงลูกกิ๊บ นุ่มมากอ่ะ เนี่ย ไม่ต้องแช่เลยนะ แป๊บเดียวเองอะเวฟอะ ได้กินเลย นุ่มนิ่ม เม็ดสวยกว่าตอนนึ่งอีกอะ ใครสนใจก็ ลองทำดูนะจ๊ะ มันดีเลิศ ใครไม่รู้วิธีก็ถามมาได้จ้ะ เดี๋ยวบอกนะ พอดีถาม พี่หมีคนสวยมาอีกทีหนึ่ง โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บอกสูตรง่ายๆ ทุกคนคงทำกันได้แหละ แต่พอดีเราเพิ่งกระตือรือร้น <laughs> โอเค บ๊ายบาย